สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสวัสดีท่านสมาชิก เก่าและใหม่นะครับคือไอ้ตัวนี้เนี่ยนะครับ ผมลงไปแล้วนะครับลงไปแล้วแต่อันนี้ผมทบทวนอีกทีหนึ่งอันนี้เป็นวันนี้เป็นคลิปนี้เป็นโค้งสุดท้ายนะครับ โค้งสุดท้ายสองตัวบนล่าง นะครับดูเอามันจะ ผ่านหรือไม่ผ่านอ่าตาม ตามคลิปก่อนหน้านี้นะครับที่ผมลงไปแล้วว่าอะไรยังไงแต่วันนี้โค้งสุดท้ายจะ ให้ดูอีกทีเนี่ยกระดาษแผ่นนี้ผมลงไปแล้วนะลงให้ท่านสมาชิกดูไปแล้ว คือ สูตรที่หนึ่งนะครับเนี่ยสูตรที่หนึ่ง มันจะมี เนี่ยจับคู่ได้ประมาณนี้สูตรที่สอง ก็จับคู่ได้ ประมาณนี้ นะ สูตรที่สามก็อยู่ประมาณนี้หกชุดสูตรที่สี่เนี่ยได้ได้สี่ชุดเองเพราะว่าเลขมันชนกันไง เลขสี่เลขสามใช่ไหมสังเกตดูนะ เนี่ยถ้าเบิ้ลอ่ะมันก็จะเบิ้ลตรงนี้แหละ นะครับ ตอนนี้ ท่านจำสิก็ต้องจำแม่นๆนะ คลิปที่แล้วที่ผมบอกว่าห้าเจ็ดกับห้าแปดเจ็ดแปดเนี่ยไม่ชนกับสูตรที่หนึ่งและสูตรที่สองใดๆนะครับท่านใดที่ชอบก็เอานะตัวนี้ เลขไม่ชนนะ ห้าเจ็ดห้าแปดเจ็ดแปดเนี่ยนะครับ เนี่ยสามตัวนี้ อันนี้ พิเศษเลยนะครับเพราะว่าเลขตัวนี้เนี่ยไม่ชนกับใครแต่ไม่ชนออกได้นะครับมันออกได้ตอนนั้น งวดนี้เนี่ย มันหวยออกสัญจร <laughs> ท่านสมาชิก <laughs> ท่านสมาชิกบอกว่าอาจารย์ หวยสัญจรอ่ะ คือผมไม่เกี่ยวกับสัญจร นะครับเอ่อจะสัญจรหรือจะออกในกองสลากก็ก็เหมือนเดิมนะครับเขาชอบออกเลขเบิ้ล เบิ้ลหน้าเบิ้ลหลังเบิ้ลหามออกแล้วก็ชอบออกเลขตัวเดิม นะครับมันไม่เกี่ยวกับสัญจรหรือจะออกในกองสลากอ่า คือผมไม่เกี่ยวนะครับผมทำตามสถิติของสูตรแต่ละสูตรตอนนี้เนี่ย นะท่านสมาชิกดูดีๆนะหนึ่งสองสามมันมีสามสูตรนะครับ ก็เดี๋ยวงวดหน้านะครับถ้าเกิดเราก็ดูตรงนี้แหละครับนะเออในสูตรที่สองเนี่ยเข้าไหมสมมติว่างวดวันที่หนึ่งธันวานี่เนี่ยครับ ถ้าเข้าเราก็เอาไว้ก่อนสมมติว่าสูตรที่สามถ้าไม่เข้าก็ตัดออกมันจะเหลือสองสูตรนะครับ จะน้อยลงน้อยลงนะท่านสมาชิกติดตามดูก็แล้วกันนะครับแต่สูตรที่หนึ่งเนี่ยเข้าแน่นอนแต่ว่าเลขเยอะ นะครับเลขเยอะนะสูตรที่หนึ่งเนี่ยเอานับดูหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สิบสองชุดเนี่ยนะครับ สูตรที่หนึ่งสิบสองชุดแต่ตัดผมตัดเลขดับนี่นี่นี่ดับเนี่ย ก็ตัดตัดตัวนี้ออกนะเนี่ย แต่ท่านใดที่ไม่ตัดก็ได้เพราะเลขดับบางทีมันก็ไม่ดับอ่ะ นะ แต่เดี๋ยวไปดู เอ่อฉบับโค้งสุดท้ายก็แล้วกันนะ คือท่านสมาชิกเลือกสูตรก็ได้นะครับเลือกสูตรที่หนึ่ง สูตรที่หนึ่งเนี่ยมันจะเยอะหน่อยนะสิบสองชุดนะบนล่างสิบสองชุดตรงนี้ตรงๆก็งวดแต่แล้วสามแปดก็อยู่สูตรที่หนึ่งนี่แหละ นะครับสูตรที่สองเนี่ยสี่ชุดเนี่ย นี่นะเลขเบิ้ลนะครับสามสามสี่สี่เนี่ยนะครับ นะ ตอนนี้เรามาดูเรื่องเรื่องเลขตัวนี้นะนี่นี่เห็นไหม เด่นบนล่าง เห็นไหม เลขสี่เนี่ยมันชนกันที่สี่สูตรคือเด่นที่สุดนะรองลงมาเลขสาม นะครับ รองลงมาเลขสาม แล้วก็เลขหนึ่งก็รองส่วนสองสูตรเลขสองก็รองส่วนสองสูตรก็คือนี่นะครับผมจับให้หลักหลักสิบ อยู่ที่เลขสามเลขสี่เลขหนึ่งเลขสองเนี่ยนะครับ อ่าจะสามอะไร นี่เนี่ย เนี่ยผมจับ เลขเด่นเนี่ยนะครับคือสามสี่หนึ่งสองนี่นะครับสี่ตัวนี้ อ่าคิดว่าสามอะไรสี่อะไรหนึ่งอะไรสองอะไร มันก็อยู่ในในชุดนี้แหละครับในชุดคำนวณเนี่ยในในสูตรที่เนี่ย เนี่ยมันมีสี่ สี่ตัวนี้นะครับเด่นที่สุดหนึ่งสองสามสี่เนี่ยเนี่ย สังเกตนะครับอ่า อาที่ เดี๋ยวไม่เข้าใจอีก อาที่ผมเขียนเลขอย่างนี้ก็เลขสามเลขสามสามตัวก็คือมันชนกันสามสูตรเลขสี่สี่ตัว ชนกันสี่สูตรกันเนี่ย เลขหนึ่งสองตัวใช่ไหมก็ชนกันที่สองสูตรเลขสองชนที่สองสูตรสรุปแล้ว ก็เลขเด่นงวดนี้ก็คือสาม สี่ หนึ่ง นะครับแล้วก็สองจะซองอะไรคุณก็ดูเอาในใน ในที่ประกบคู่แล้วท่านใดที่มีมีเลขในส่วนตัวก็ได้นะครับมาใส่เอาสามอะไรตรงเนี้ยใส่ตรงนี้ใส่ตรงนี้ใส่ตรงนี้อ่าประมาณนี้นะครับ ทีนี้อ่ะพอแล้ว มาดูโค้งสุดท้าย นะครับที่ว่านี่ เนี่ยเห็นไหม นี่ครับ วันที่หนึ่งธันวาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่นะครับบนล่างนะนี่นี่บนล่างนะโค้งสุดท้ายนะครับ โค้งสุดท้าย คำที่ว่าเลขสี่อ่ะ เมื่อตะกี้นี่นะครับ เลขสี่เนี่ย นี่เลขสี่เนี่ยที่มันชนกันสี่สูตรนี่นะครับ เนี่ยเลขสี่ถ้าถ้าเลขสี่มานะมันก็จะอยู่ นับดูนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าสิบชุดนะครับ สิบชุด นะถ้าเลขสี่มามันจะอยู่สิบชุดนี้ นะสิบชุดนะ แต่สมมติว่า เลขหนึ่ง เนี่ยตัวรองเนี่ยที่ว่าเด่นบนล่างเลขหนึ่งเนี่ย นี่ครับ เนี่ย นี่อยู่นี่แหละเบิ้ล จะเลขจะเบิ้ลจะอะไรก็อยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับถ้าเป็นเลขหนึ่งหรือหรือ เลขสองใช่ไหมเนี่ย มีตัวรองมีหนึ่งกับสองใช่ไหม นี่ครับที่ผมบอกเมื่อกี้นี่แหละ เนี่ย เนี่ยผมจับคู่ให้แบบนี้นะ นะครับ ถ้าเลขหนึ่งมาเลขสองมา เออเลขเบิ้ลมาก็จะอยู่ตรงนี้หนึ่งสองสามเจ็ดชุดนะครับ เนี่ยเจ็ดชุด อันนี้ ผมเรียงลำดับเลขเลขเด่นนะเด่นสี่เด่นสาม นะครับเด่นหนึ่งเด่นสองใช่ไหม มันทั้งหมดมันมีสามตัวนี่ไอ้สี่ตัวนะครับนี่เห็นไหม แต่เด่นที่สุดก็คือเลขสี่นี้นะครับ ถ้าเลขสี่นี่ก็อยู่ตรงนี้นะครับสิบชุดนะ นะครับสิบชุดนะแต่ถ้า ถ้าเลขหนึ่งตัวรองเนี่ยเลขสองตัวรองมาเนี่ยก็จะอยู่แค่เจ็ดชุดนี้นะครับเข้าใจนะครับเข้าใจนะ สามตัว สามตัวบนน่ะนะครับไม่ตรงนะ นี่ตัวนี้ครับสองชุด นี่สองชุดเลยครับ นี่สามตัวบน ไม่ตรงนะกลับตัวด้วยนี่สองชุดเองนะครับ นี่ตรงนี้ฉะนั้นคุณก็ดูเอาหนึ่งสองเนี่ยมีไหมนี่เนี่ยสองหนึ่งหนึ่งสองใช่ไหม นี่เนี่ย เห็นไหม หนึ่งศูนย์ มีไหมศูนย์หนึ่งอันนี้เป็นหนึ่งศูนย์เนี่ย เห็นไหม นะครับเนี่ยประมาณนี้ เอา แคป แคปหน้าจอจดก็ได้นะครับเห็นไหม เห็นเต็มนะครับเห็นเต็มทุกตัวนะ เออประมาณนี้แหละ เอาทุกตัวนะครับทุกตัวไม่ต้องกลับตัว แต่แต่ถ้าสมมติว่ามันออก <laughs> ตัวกลับก็ ไม่ไหวแล้วล่ะ สั่งมาเถอะ นะ ถ้าออกตัวกลับก็ปล่อยไปเถอะนะมันเปลือง อันนี้สิบชุดถ้าตัวกลับมันเป็นยี่สิบชุดเลยนะเอาแบบนี้ตรงๆมาเลยถูกขึ้นถูกสั่งมัน นะ อันนี้ก็เช่นกันเนี่ยตัวเนี้ย เนี่ย ตรงๆแบบนี้เลยนะครับ ไม่ต้องกลับให้มันเปลืองตังค์แต่ว่าบนล่างเนี่ยอยากให้ถ้าเป็นไปได้นะอยากให้บนล่างด้วยนะเลขทั้งหมดที่เห็นเนี่ยนะครับ อ่า เอาตัวนี้ดีกว่าสามตัว นี่นี่นี่สามตัวบนตรง ไอ้ไม่ตรงไม่ตรง <laughs> ขออภัย ไม่ตรงเพราะว่าอันนี้มันเคยออกตัวกลับ เคยออกตัวกลับนะครับ ตัวนี้ หนึ่งสองสามศูนย์หนึ่งสองนะครับสามตัวสองชุด สามตัวบนนะสามตัวบนสองชุดนะครับ ก็ไปเลือกลอตเตอรี่ได้ก็เป็นการดีนะหนึ่งสองสามกับศูนย์หนึ่งสองเนี่ยนะครับ ที่ที่แน่ๆก็อยู่อยู่ฉบับเต็มนี่แหละครับ นี่ นะ เลขสี่นะอยู่ตรงนี้สิบชุดแต่เลขหนึ่งเลขสองอยู่ตรงนี้ อยู่ใน อยู่ในเนี่ยอยู่ในเลขสี่มันจะมีเลขสองตัวหนึ่งนะเดี๋ยวเดี๋ยว ท่านสมาชิกเน้นนะเน้นเลยเลขมันชนกันแล้วเนี่ย สี่สองเนี่ยนะครับ มันชนเลขสองเนี่ย นะครับ ส่วนตัวผมนะสี่สองเนี่ย พิเศษนะจะออกไม่ออกไม่รู้แต่ว่า ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้เอาหมดนี่แหละนะเอาหมด สิบชุด เจ็ดชุดสิบเจ็ดชุดทั้งหมดอ่ะ นะสิบเจ็ดชุดนะเยอะนะเลขแต่ถ้าถ้าจะเอาน้อยๆก็นี่แหละครับนี่นี่ นี่เนี่ยน้อยๆเนี่ยตรงนี้ สองชุดนี้นะครับ ท่านใดที่ชอบเลขน้อยๆเลขไม่เยอะเอาตัวนี้สองสามตัวกลับตัวด้วยนะครับ นะครับ คือหนึ่งสองหนึ่งสองเนี่ยมันชนกันอยู่อยู่แล้วเนี่ยหนึ่งสองเนี่ยเห็นไหม เนี่ย หนึ่งศูนย์ด้วย เห็นไหม อืมอันนี้สมมติว่าเบิ้ลก็น่าจะเป็นสามสามสี่สี่นี่แหละนะเนี่ยสี่สี่เห็นไหม เนี่ย ทั้งหมด เนี่ยประมาณนี้เลยครับทั้งหมดเลยเอาทั้งหมดนะ ผมแต่ว่าเน้นเน้นสี่สองก็จริงหนึ่งศูนย์หนึ่งสองก็จริงแต่ว่าบางทีมันไม่ออกอ่ะแต่ว่าเลข เลขสี่สี่เนี่ยมันชนมันชนนะมันมันชนเพราะว่าเลขสี่มันเด่นเด่นกว่าเพื่อน บางทีมันออกสี่สี่ก็ได้นะครับบางทีมันอาจจะออก เอ่อ สี่สองหรือ เฮ้ยขออภัย สองสองด้วยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ ลืมไปขออภัยครับเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเขียนให้ มีสองสองด้วยนะครับเลขเบิ้ลงวดนี้มีสองสองด้วยนะ อืมแปดชุดรวมแล้วแปดชุดมีสองสองด้วย อ่ะโอเคประมาณนี้แหละครับ ถูกผิดประการใดก็ อย่าไปโทษกัน แล้วก็ ดูแล้ว ก็ อยากให้พิจารณาเออเอา เลขมันเยอะไง เอาตัวที่ชอบนะ นะคืออยากให้ดูเลขเด่นน่ะ เด่นสี่ ตัวเต็งนะนะแต่บางทีมันก็ไม่ออกอ่ะตัวเต็งอ่ะมันออกตัวรอง ตอนนี้ เด่นสามก็ส่วนกับสามสูตรอ้าวจะสามอะไรก็อยู่ตรงนี้แหละครับมีหมดเลยเนี่ยอยู่เนี่ยจับคู่เรียบร้อยแล้ว สมมติเด่นเด่นหนึ่งรองเด่นสองรองบางทีออก ก็มีเนี่ยมีหนึ่งมีสองเนี่ยเนี่ย สารพัดเรื่องตรงนี้จบนะครับ ขออภัยท่านในที่ทุนน้อยนะครับอาอาจจะลำบากแต่ว่าคนที่ นักลงทุนนะนักลงทุนเขาไม่กลัวหรอกเลยแค่นี้เขาเอา เป๊ะๆเลย ผมมีสมาชิกแต่ผมไม่เอ่ยนามนะเขาถูกทุกงวดอ่ะ เออไอ้งวดที่สามแปดเมื่อกี้เนี่ยนะไอ้สูตรที่หนึ่งนั่นแหละเขากลัวทำไมอ่ะ อืมเขาซื้อ สามแปดน่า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 จะสิบเอ็ดใบมั้งเขาบอกว่าสิบเอ็ดใบ ลอตเตอรี่สิบเอ็ดใบก็ก็พออยู่ได้นะครับนะประมาณนี้อันนี้คนมีทุนนะ สำหรับคนที่ไม่มีทุนก็ตัวละ เอ่อเอาเลือกเอาใบใดใบหนึ่งก็ได้นะในในเลขทั้งหมดเนี่ยเลือกลอตเตอรี่สักใบหนึ่งอ่ะ เสี่ยงดวงกันไปเล็กๆน้อยๆนะครับนะอย่าไปมุ่งมั่นอย่าไปหวังรวยตรงนี้ แต่ที่ผมทำทั้งหมดเนี่ยก็คือมันเป็นแนวทางนะครับแนวทางบางทีก็ถูกบางทีก็ไม่ถูก ท่านใดที่ติดตามผมก็รู้ดีนะครับเออคลิปนี้ช่องนี้นะครับหวยฟรีไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งนั้นนะครับผมสนับสนุนให้ท่านสมาชิกไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ สักใบหนึ่ง เลขเยอะก็จริงเอาเลือกตัวไหนก็ได้สักใบหนึ่งอ่ะเออ ถ้าดวงเราดีแล้วเดี๋ยวก็อาจจะถูกรางวัลอื่นก็ได้เออถูกเลขหน้าเลข หลัง รางวัลอื่นๆอ่ะอ่ะ จากรางวัลที่หนึ่งไปถึงรางวัลที่ห้า ประมาณนี้นะครับนะขอให้โชคดีนะครับขอให้โชคดี โปรดใช้วิจารณญาณในการ ตัดสินใจด้วยนะครับตัดสินใจว่าจะเอาตัวไหนอะไรยังไงไม่ใช่ว่าไปทุ่มเทจนหมดเหลือหมดตัวไม่ได้นะครับอย่านะมันถูกยาก ผมบอกแล้วไงหวยนั้นมันถูกยากจริงๆนะครับ ก็ดูงวดนี้นะเขาจะออกอะไรอ่ะกองสลากเขาก็กองสลากเขาก็ชอบเลขเบิ้ลหน้าเบิ้ลหลังเบิ้ลหาม แล้วก็ชอบออกเลขเดิมๆแล้วก็โอ้ยสารพัดก็ท่านสมาชิกก็ดูเอาก็แล้วกันผมไม่ได้พูดเล่นนะก็เรื่องจริง ผมมีข้อมูลตั้งแต่ โอ้ยหลายปีแล้วครับ อืมหวยออกแต่ละเดือนแต่ละเดือนแต่ละวีคแต่ละงวดมันออกอะไรบ้าง มันซ้ำๆกันเนี่ย กับเมื่อกี้เนี่ยก็เห็นไหมมันซ้ำๆกันเลขเดิมๆมาสามงวดซ้อนอ่ะเออ อ่ะพอแล้วไม่ต้อง เรื่องของเขา นะครับเออเรื่องกองสลากก็จะออกอะไรเรื่องของเขาไอ้เรื่องของเราก็แบบนี้แหละครับเรื่องของเรา <laughs> นะท่านสมาชิกขอให้โชคดีนะครับขอให้โชคดี คลิปนี้จบแค่นี้นะครับนู่นเลย เจอกันนู่นแหละหลังหวยออกแล้วก็มาเฉลยกันว่ามันถูกอย่างไรมันผิดอย่างไร คลิปนี้จบแค่นี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ